สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับห้องบันทึกเสียงกันค่ะ ว่าห้องบันทึกเสียงนั้นมีทั้งหมดกี่ห้อง และแต่ละห้องนั้นมีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องบันทึกเสียงนั้นนะคะ มีทั้งหมด 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะนั่นก็คือส่วนการทำงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่า ส่วนการทำงานนั้นจะมีห้องอะไรกันบ้างค่ะ ห้องแรกค่ะนั่นก็คือห้องควบคุมการบันทึกเสียงค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นสถานที่ทำงานของ Sound Production Team ค่ะ ห้องนี้ถูกออกแบบนะคะ เพื่อให้ได้รับฟังนะคะ เสียงที่ชัดเจนที่สุด คุณภาพเสียงที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ และบรรยากาศภายในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่เงียบค่ะ เพื่อมีสมาธิในการทำงานนั่นเองค่ะ ห้องที่ 2 ค่ะ ห้องนี้นะคะนั่นก็คือห้องเปล่งเสียงหรือห้องแสดงนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ไว้สำหรับบันทึกเสียงต่างๆค่ะ โดยใช้ไมโครโฟนนะคะ เป็นการเก็บเสียงนั่นเองค่ะ คุณสมบัติเฉพาะห้องนี้นะคะ ก็คือ การเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะมาลองอัดเสียงกันดีกว่าค่ะ ว่าการอัดเสียงนั้นจะเป็นยังไงค่ะ ส่วนดักเสียงหรือ Sound Lock มีประโยชน์ในการยืดเวลาให้สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เล็ดลอดเข้ามาในห้องบันทึกเสียง ทำให้เสียงนั้นเดินทางได้ไกลขึ้น
นี่นี่นี่พวกเราไปกันเถอะ
เจ้ากระต่ายเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ส่วนนี้ค่ะนั่นก็คือส่วนดักเสียงหรือ Sound Lock นั่นเองค่ะ ซึ่ง Sound Lock นะคะก็มีประโยชน์นะคะ ในการยืดเวลาสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ที่จะเล็ดลอดเข้าไปในห้องบันทึกเสียงนั่นเองค่ะ หรือว่าการเดินทางของเสียงนั้นนะคะ ให้เสียงได้เดินทางได้ไกลขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อให้เสียงนั้นอ่อนกำลังลงในที่สุดค่ะ ห้องที่ 3 ค่ะนั่นก็คือห้องประชุม Sound Production Team ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นสถานที่ทำงานของ Sound Production Team ค่ะ ซึ่งเอาไว้สำหรับประชุมปรึกษาหารือนะคะ แล้วก็พิจารณานะคะเกี่ยวกับคุณภาพของงานค่ะ ซึ่งห้องนี้จะใช้เสียงในการพูดจานะคะ แล้วก็ปรึกษาถกเถียงนะคะ เกี่ยวกับฝ่ายต่างๆ นั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของห้องบันทึกเสียงนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือส่วนอำนวยความสะดวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าส่วนอำนวยความสะดวกนั้นจะมีห้องอะไรกันบ้างค่ะ ห้องแรกค่ะนั่นก็คือห้องรับรองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นสถานที่ไว้สำหรับพักผ่อนนะคะ หรือว่าไว้เพื่อติดต่องานนั่นเองค่ะ และก็ยังสามารถที่จะสังสรรค์แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันได้อีกด้วยค่ะ ห้องที่ 2 ค่ะนั่นก็คือห้องสุขาค่ะ ซึ่งห้องสุขานั้นนะคะ ก็จะมีทั้งในห้องรับรอง แล้วก็ติดกับห้องประชุมนั่นเองค่ะ เพื่อเอาไว้อำนวยความสะดวกนะคะ ในเวลาต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้องน้ำก็จะต้องได้รับการดูแลความสะอาด แล้วก็ต้องปราศจากกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ และห้องสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือห้องพักผ่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นสถานที่ไว้สำหรับรองรับความเหนื่อยล้านะคะ หลังจากการบันทึกเสียงนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้ทำความรู้จักกับห้องบันทึกเสียงค่ะ ว่าห้องบันทึกเสียงนั้นนะคะ มีความสำคัญและก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ สามารถนำความรู้นี้ไปใช้กับการเรียนการสอนและชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ